ปู่
กูตั้งแล้วได้สามเจ็ดหนึ่งพู้นเด้อืม
สามเจ็ดหนึ่ง
ใช่แต่กูเอาตั้งไว้นี่ทำทองทำเก้าหันเด้ผู้ตั้งไว้นี่
อ๋อ
แต่ว่ามันเป็นจังฉี่ได้บ่ได้เด้อ้าวขีดเด็กช้ำกับเด็กเจ็ดให้กูแน่อีนางหน่อย
เนี่ยเลขสามก็เลขเจ็ด
ขีดเส้นใต้
ขีดใต้
นี่นะ แม่น
แม่นขีดใต้เออนั่นน่ะอันนี้ขีดพุทธ
ช้ำนี่เด้อมันเก่งคักแค่เด้
สามเก่งที่ปู
อืม
สามหรือเจ็ดเก่งปู่
ทำอืม
สามเก่ง
เก่ง
เบิ่งนำเลย
ช้ำมันเก่งเด้อ
ฮอดสิบเก้าเด้อฟังดีๆ
แล้วฟังกูเด้อที่นี่กูจะเว้าทุฟังอีสามกับอีสองนี่เด้อถ้ามันจะเอามาเปลี่ยนของกูนั่นมันจะเอาเด็กท้องกูทิ้งจะเอาเด็กหามาแต่มันเปลี่ยนของกูอยากมันได้เป็นท่ามท้องเออแต่เด็กชั้นตัวนี่ใช่
สามสองว่ะปู่อะ
ตีนบนตรงนี้
หน่อย
มันบ่เห็นเลขเป็น
น้ำมันบ้านสูแพงบ่แต่บ้านกูนี่เติมแปดร้อยเก้าสิบสามบาทพู้นเด้
เดี๋ยวปูสาธุปูแปดร้อยเก้าสิบสามบาท
บ้านกูเติมเท่านั้นเด้
ครับ
ใบดอกบัวตัวไหนปู่
เอ้าทำดอกบัว
เอาเวลาเพิ่นเว้าไทยก่อนบอกบัวได้ที่เปิดให้ไหม
ห้าทำทุนทำห้าทุนปุ่นแล้วทำทำเก้าหนึ่งดอกบัว
มา
โอ้จำได้บ่ล่ะ
ข้อสอง
จำซอยกันเด้จังนั้นมันจังสิจำได้ยามเพิ่นเว้าจังนี้ไม่นั่งใจแก่เล็บบิด
ฟังปูเด้อแปดเก้าทำนี่เด็กมันออกยังดอมหมายมันเป็นดังได้หน่อย
บ่มีแห้ง
มันบ่มีแรง
เฮ็ดแห้งๆใช่ไหม
เลขมันออกหยังก่อนฮึ
เลขหยัง
นั่นดิ
เลขไทยบ่
ห้าสอง
ห้าสอง
กับ
อิหยัง
อิหยังห้าสองปูบอก
หาอิหยังนี่แหละ
มา
เก้าห้าบ่
หนึ่งสองกับแปดเก้าห้า
โอ๊ยแปด
แปดเก้าห้าเออถามผู้กล้องผู้กล้องถนัดอยู่เข้าดำถนัดอยู่เข้าดำ
เออ
แปดสองกับแปดเก้าห้าห้าสองกับแปดเก้าห้า
อย่าว่ากลายเป็นเฮาสิมนุษย์ไปอีกแล้ว
แปดเก้าห้าบ่
ใช่ครับปู่
มันท้าสิ ก็เลยอนุญาต มันมันสิใส่มันมันก็เลยใส่ชุดนี้ก็ดีขึ้น มันไปงานงานอยู่ตรงนี้ มันก็เลย
ห้าท้องกับแปดเก้าห้า
ต้องไป แต่มัน
แล้วมาตัวนี้ ห้าท้องแปดเก้าห้า
ที่ไหนได้กันเป็นกัน
เก้ามันคือนั่งตัดหมดอยู่เก้าละหน่อย
ว่าจะถูกหายไม่ได้ตา
เก่าอยู่หม้องเก่าเลยแม่นบ่ปู่
อยู่ตรงเก่าเลยบ่ติงคิงนี่ เฮ็ดตัดหมดตัดหมด จะเปลี่ยนตัวเดียวนะ เปลี่ยนตัวเดียว
เป็นตัวไหนปู่
ไปบอกว่ามาหา
เก้าอยู่ที่เดิม
เปลี่ยนแต่อีแปดนี่แหล้ว
วัด ต้องดูนั่นเลย
ตั้งที่เด้อก่อน
ค่ะปู่
ไม่ได้ก็ของมันแม่ นี่
บอก ค่ะ
อีกเจ็ดหนึ่งนี่
ก่อกันเนาะ ทำฟังทางผีเนาะ ฟังทางมันเป็นทางหนองเลยบอก
อีกเจ็ดหนึ่งนี่
ฟังฟังทางตรงทางทาง
มันนี่ไม่ค่อย
ทำไม
ไม่ค่อยเดินทางหลายๆแถวเด้
ว่าผีจู่คนอ่ะ แสดงว่าเจ้าคิดไว้บ่แค่เงินของ
เอาตั้งที่
น้อยเบิกในงานกษัตริย์จากวิศวกรรม ถนนคล้ายนี้เนี่ยเนาะ
เอาปูจะเน้นสามคู่นี่เด้อ
ค่ะปู่
ก่อนมันแต่งลง
เก้าสาม
ค่ะ
เป็นยังทางขนาดนั้น
อืมเจ็ดหนึ่ง
บอกว่า เพิ่งขายเขาได้
ถามทอง เพราะกู
เป็นเจ้าแต่ได้ดี
ไม่อยากพิจิน
ตกหลาย
เจ็ดหนึ่งสามสองเก้าสามเนาะปู่
เอาไปฉลองกูเลยเด้อ
ฉลองปู่
ฉลองเลย
ค่ะปู่
อืม ฉลองคักๆนั่นก็คือ เก้าสาม
ค่ะ
เอาไปฉลองเก้าสามกับเจ็ดหนึ่งเอาไปฉลอง
ค่ะปู่
ฉลองถึงได้ก็ฉลองกูเด้อ
เก้าสามกับเจ็ดหนึ่งปู่
นั่นแล้ว มึงจะฟังหมอลำทะร้องกูบ่หน่อย
ฟังให้มันแม่นๆนะ
บ่แม่นต้องได้กูบอกประตูแตกมึงบ่เอากูบอกประตูกูแตกกลับไปซื้อท้องหกผลกูบอกช่องหาไปไปซื้อช้ำหาไอ้จะมาดื่นความ
อ่า
กินได้ข้าวโพดเหนียวแข็งแรงมันแต่
จะแอบบอกมึง
ฟัง พรุ่งพรุ่งนี้นะปู
ฮะ
แต่กินแบบเป็นเหล้าสาวอ๋อ
ยังก็มันมายังก็
ดอกบัวออกพรุ่งนี้ปู
ฮะ
มีน้ำแข็งมาในตู้เย็นในตู้
ดอกบัวออกพรุ่งนี้ มันออกสามสิบไม่เหรอ
ไม่รู้แล้วว่า
คุณครูมันมันออกพรุ่งนี้วะคุณครู
เอากันลีกเล่าดีมืออื่น
อ๋อไอ้ดอกบัวมันออกสามสิบเป็นบ่
แม่นบ่เอาวันที่สอง
เอาออกวันที่สองพร้อมกันบ่
ออกวันที่สองพร้อมกันเขาเรียกไทยว่าแม่นบ่ซุ้มนี่
ไม่รู้เหมือนกันก็เลยถาม
เอา บ่มั่นใจ
นั่นแหละบ่
ถ้าบ่มั่นใจเด้ปล่อย
บ่มั่นใจคือกัน
อืม
เป็นต้อง
น่าจะเป็นวันที่สองพร้อมกันหมดนะ
คือค่อยก็ได้เขาเห็นแค่เลื่อนไปเฮ็ดเฮ็ดแบบบ่มีคิดบ่มี
เดี๋ยวเก้าสามกับเจ็ดหนึ่งไปฉลองปู่
มือน่ะเป็นเลขลาว
ฮะ
เนาะปู่
ก่อนเพราะว่า
เก้าสาม
จะลอง
เย็นหน้าบ่
ก็เก่าช้ามันตัวไปทรอง
ข่าวไปกินดีกว่า
จะได้เต้นหน้าฮ้านเนาะปู่เนาะ
สาวบ่
อืม
บ่ได้หามันมันที่สามสี่
เอาหน่อยหน่อย
บ่สบาย
นางหน่อยกูไปเต้นนะฮะ
เด็กไปเลย สามสี่เนี่ยเอาดี
ใช่ปะ
โอเคครับปู่
อืม
เขาอยู่ยิงหรอบ่
ต่อแล้วมาตอน
แล้วเขาอยู่ยิงหรอบ่
หาเบิ่งก็จะเห็นชัดเบิ่งอยู่ในนี้นะ
หน่อยหน่อยไหมตุ๊บตุ๊บหน่อยหน่อยไหม
มันคือที่ระลึก
ปิดเลยใช่ไหมปู่
มาได้
อนุสรณ์ปริญญา
ถ่ายอยู่ปู่
จากข้างล่างไปตู้เอกเป็นชื่อขึ้นชื่อว่าศาสตราจารย์บัณฑิตบริผู้บริหารคน
อันนี้มันเป็น
แต่ว่าสองวงสองวงสองอันใหม่
จุเนียมบ่ละออม
เนียมอยู่ปู่
มันก็คือกันน่ะนะออมช่องห้าช่องหกช่องเจ็ดช่องแปดคือกันน่ะนะอันนี้ชูกะเนียมนี่แม่ล่ะเนียมนะบาดจังไดเอา
มันก็อันเดียวกันนะปู่
เดี๋ยวมันชาร์จยังบัดนี้ แนมเนี่ยมัน แนมว่าจังไหนเอา มึงแนมนะมันเป็นจังไหนหน่อย มันก็ท่านเจ็ดท่านแปดท่านเก้าเนี่ยอีอ้อมคือปึกแท้
พวกไงเนาะ
เนาะปู่เนาะ
นี่มันก็จะรากมาทำหกทำเจ็ด
โอ้สามหกสามเจ็ดสามแปด
อันนี้ชามแปดชามเก้านี่ดิ
ครับ
มันก็มาแต่แต่ตามหกกันตัว อืม
แม่นอยู่เนาะปู่เนาะ
พอเขาตั้งมาตั้งทัน
โอ้ปู่
เขาดังบ่ แต่ว่าดอกบัวนี่ชัดเจนแน่นอน
ไล่ไปแต่สามหกนี่
อืม
ฮอดสามเก้า
ถามถามเฮ้ย
อย่าลืมที่สามเก้าก็มี
สามสามเนาะปู่ดอกบัว
แม่
ว้ายดอกบัวนี่ถามถาม
เนาะ
ดอกบัวสามสามบ่ปู่
อืม ถามถาม ถ้ามาวันที่สามสิบกว่าหน่อยดอกบัว เจ็ดสี่สี่เจ็ดผลแล้ว อืม
แต่มันออก เมื่อใดจำเอาแล้ว
ผลแล้วมันจะกินปีใหม่ตากอัน
คุณปู่ว่าวันที่สองว่าซั่น
ฮะ
จะไปฉลองปีใหม่
คุณปู่ว่าวันที่สองพร้อมกัน
พร้อมกัน
อืม
เออก็บอก ปู่ตะ
ปู่บอกว่าเอาสามสามเก้ากับหนึ่งเจ็ดนี่ไปฉลองปู่เลย
สามเก้านี่ อันนี้ก็มีสามเก้าอันนี้ก็เก้าสาม
ใกล้สิฮอดยามมื้อแล้วเดะ ฉลองปู่นี่ ปู่สิพาเต้นหน้าร้านนี้ก็
นี่นแหละ
จะ
คันเพิ่นเบิ่งดวงก็จังปิดเด้อจังอันนั้นสิบเก้านาทีพอ
ฝนนะฮะ จะ พรพรพร
ครับปู่สาธุปู่เอ้ย ไปฟ้อนเด้อปู่เด้อสามตัวสองตัวตรงๆรถ
พร ดอกบัวมันก็มีเท่านั้น
ครับผม
บัวเด้อ ท่านท่าน
สามสามนะปู่เนาะสา
ดอกบัวนี่ดอยดองดอง
โอ้ดอกบัวลอยลองลอง
แต่ว่ามึงลอยดอกบัวไปล่ะ ไปลอยเด้อดำเด้อ
ลอยใส่ละปู่
อ้าวบ้านกูเด้อแดดมึง
ครับผม
พับเธอไปลอยเด้อหน่อยเด้อ
ครับ
วันที่ปัง ปังมัน
โอ้ครับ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 
มือเข้าดาวบ่ มือเข้า
อ๋อครับ ห่วยคือสิได้ <laughs> ไม่เข้าดาว ปีใหม่
แต่มึงอยากได้ดอกบัวมึงก็ไปหาลอยตั้งแต่วันพรุ่งนี้ละ
มันพรุ่งได้บ่ปู่
ตอนเดียว
โอ้
อืม
ไปซื้อดอกบัวอีกตัวนี้ ซื้อดอกบัวมาพับไผพับเป็นเนาะบัดนี้
น้ำนั่ง
มันบ่ได้เฮ็ดนั่นดอกเออพับบีบลงซื่อ
บ่ เออ ซื้อมาเอาซื้อมาลอยแต่มื้ออื่นนี่ล่ะปู่ซั่น
ตำบลบ้าน แต่ว่ามันอัน
จังได้ก็
ได้ก็ซอยสิเที่ยก็จะ พับ สองมัดสามมัดพุ่นแล้ว ก็ดอกสิบดอกว่าไปเถอะ
ขาวดำ
ครับปู่
จน เอาไปข้ามปีนะลูกเด้อ มาก่อนหมู่ถามถาม
เอาไปแล้วปู่
อ๋อ
มาทีหลังคือถามเก่า
โอ้ครับผม
เดินข้ามมือข้ามเบนโดดโดด
ครับผม
อืม
ข้ามมือข้ามเว็น
สาธุ อืมคำนะปู่คำมือคำเบ้น
นั่นแหละ
เนาะปู่เนาะ
ข้ามมือข้ามเว้นนั่นตัวมนุษย์ต่างบ่ตรงเว้ย
แม่นอยู่ปู่
อืม
มนุษย์มันมันค่ายากอันมื้อนั้นมื้อนี้แหละปู่มันหลายวัน
มันได้วันบ่น้อย
ครับ
โอ้ยวันเดียวเดี๋ยวบ้านกู
ฮะ คันคันหาลางลางเดือนลางดาวก็ตรงวันเดียวกันอยู่ปู่
บ่
ครับผมมันเป็นบาง บางบางวันบางเดือน ดอกปู่
บางเดือนแต่กูเห็นเดือนนี้ที่ไรจะมีตัดซักกับสนของกูตัว
มันเป็นปีใหม่แม่ปู่เขาเอิ้นปีใหม่มนุษย์แม่ปู่
บ่
ครับผม
อืม ปีใหม่ ข้ามวันพรุ่งนั่นเด้อปีใหม่
ใช่ค่ะปู่
ครับผม ครับอันเข้าดาวอันปังปังปังนะปู่
จุดบั้งไฟพญานาคกูนั่นบ่
ครับผมแม่นแม่นแม่น
จุดอีกคือเก่า
ครับผมสาธุปู่
เอาตั้งที่เหรอ
ครับว่างเลยปู่
กูบังตัวเดียวทนเด้สามตัวอยู่ตอนนี้นั่น
ครับผม
ไอ้ที่กูให้ไปสามคู่น่ะมันมีอยู่สามตัวอันหนึ่ง แต่กูบังตัวหนาไว้ซื่อๆผู้ใดเอาบังไฟพญานาคให้กูกูจะบอก
โอ้
ตรงๆเลยบ่ปิดบ่บัง
ครับผม
แต่ มาแล้วล่ะ สองตัวนี่มันบ่ได้แค่กำเยอะเด้ มันบ่พิชิ้นเยอะ
ครับผม
อืม สามคู่นี่เกหนึ่งมันบ่อัน
ค่ะปู่
กับสามสิบสองบาทนี่ กับ เก้าสิบสามนี่ อันนี้เป็นลบใช้ก็ชนะเลย
ค่ะปู่
อืม
ครับปู่
เออ
ครับ
เอาไปลบ ไปลบกับเขาเดือนนี้ไปใส่ก็ชนะ แต่ที่จะชนะดอกบัวนี่ต้องไป ชามหาทุน ชนะดอก
ค่ะปู่
แต่อยากชนะดอกบัวคักๆกะถามถามตัวเดียว
อ๋อครับปู่
อืม เด้อ
ครับ
รู้จักบ่ล่ะอีเกาดำ
รู้จักค่ะ
เออมีแต่ดูจักขนาดกูบอกช่องชามไปดอกบัวมึงไปใช้บ่ได้นี่นี่
ไปไทย
ไปทำไมกูบอกท้องทำมันไปดอกบัวมันก็ออกท้องทำทำท้องอยู่เด่นหน่อยมึงคือบ่ไร
หนูก็เขียนไว้อยู่วันนั้นน่ะ ลงกลุ่มไว้ด้วย
เออ
งานมันนี่ซื้อมาได้ไหมปูมันเลิกก่อน
ไอ้มึงกูบอกกวนอยู่มึงคือบ่ถือ
มันมันยังไม่เปิดไงปู
มนุษย์
นะ
เรียกอะไรมันปิดไว้เพื่ออย่างนี้
มนุษย์คาเวียกปู่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ลืมความข้ามซื้อก็บ่ทัน
มันบ่ได้ขาเวียกมันบ่ตื่น
ว้า
มันบ่ตื่น
<laughs> โอ้อันนั้นเพิ่นนั่นจัดงานมามันดึกมันดื่นก็เลยเมื่อยก็เลยลุกบ่ทันปู่
อีขาวดำมันบ่ตื่นจักเที่ย
มันกับปีจะเศร้าอุบาทเรื่องหามันอย่าง
เด็กกูนี่เดียวบ่ใช่เด็กหาเดี๋ยวเอามาทากันหน่อยอีนั่งนี่โอ้ยหน้าก็จังฉีดอ่ะมันก็คันเจ็ดคันนังมันน่ามองมาทาแต่เป็นตังทีเด้
เป็นไงปู่
อ่ะทำไมปิด
เป็นยังไง
ทำไมถึงปิด
เปิดแล้วปู่เปิดแล้วสิบเจ็ดนาทีแล้วปู่เปิดแล้ว
ต้อง
สองอันแล้วนี่อันที่สองนี่ปู่นี่
ถ้ามันก็ได้
สามอันเอาปู่อ่าห้าสิบเก้าเปลี่ยนอีกตัวนึงเด้อ
อืม
มันพ่อจะไปทางนอกแล้ว
ตั้งทีเลยมีแต่มันจมให้ปูไหมบ่ว่าเป็นลูกบ่ว่าเป็นนานบ่ว่าเป็นอีหลางบ่ว่าเป็นขาวดำบ่ว่าเป็นจืดเมื่อไหร่จะช่วยหนูไม่เห็นได้ทักทีบาทกูให้ไปเดี๋ยวบาทว่าเอาไม่รู้เป็นอะไรมองไม่เห็นทันทีก็รู้อยู่นะแต่ไม่เอามองไม่เห็นบาสันมันบอกอืม
คือหา
ข้ามปีบ่วันพุ่งข้ามปีแต่ไหมบ้านกูเรียกวันพุ่งบ้านมึงข้ามปีบ่
ปีใหม่
บ้านคำแม่นบ่
แม่นปู่ บ่เพิ่นหมายถึงว่าวันพุ่งของเพิ่นน่ะ เพิ่นเอิ้นวันพุ่ง แต่ว่าเราน่ะเอิ้นข้ามปีบ่
โอ้
หมายถึงมื้อเคานต์ดาวน์แหม วันที่สามสิบเอ็ดปู่จั่งสิเป็นปีใหม่ วันที่สามสิบเอ็ดข้ามมื้อเป็นวันพุ่ง เป็นวันที่หนึ่งจั่งสิเป็น จั่งสิเป็นปีใหม่
เออ เออแม่นมื้ออื่นก็ยี่สิบเก้าเนาะแม่น
มนุษย์ปู่
วันพุ่งขังโค้งบ่
แม่นปู่ เอาตั้งแต่พี้ล่ะปู่ เอาตั้งแต่ข้ามโขงพี้ล่ะ มันจั่งมีเงินเคานต์ดาวน์ปู่
หกเก้ากับสองหกไป
หกเก้ากับสองหก
เอาอีก
เอาไปสี่ตัวเลย
เอาอีก อี พี สองบัดนี้
สี่ตัวเลยเนาะปู่เนาะ
สี่ตัวเลย
หกเก้ากับสองหก
ก็จดไว้ได้ไหมย้านลืม จดไว้เลยตัว
หกเก้าสองหก
ใช่ใช่
พิมพ์ไว้ก็ได้ดอก